ครับตามติดชีวิตพอสครับ วันนี้พามาเที่ยว ชลบุรีนะฮะก็พักโรงแรมอะไรนะลุง คลาสสิกอะไรนะ ก็เป็นเครือของแคนทารี่นะครับ วันนี้ก็ลดราคานะ เหลือพันสอง เอามาดูห้องน้ำกันก่อนเลย ห้องน้ำก็มีอ่าง โอ้โห อ่างใหญ่ ไม่ต้องไปเล่นข้างบนแล้วฮะสระว่ายน้ำข้างบนนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน มี อ่า ไมโครเวฟ ตู้ไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็นนะ แล้วก็ทำครัวนะครับ ต้องเอามาม่ามาไม่ได้มา แล้วก็ ตรงกลางนะ โอ้โห ตรงกลางนี่ ห้องรับแขกนี่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับชวนเพื่อนมานั่ง ดื่มกาแฟยามเช้า ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งทานอาหาร โอ้โห มีความสุข โอ้โห ดูท่านอน พี่ๆไม่ได้มานะฮะ เพราะพรุ่งนี้ไปโรงเรียน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง มอง ดู น้องพอสนอน เตียงเปื้อนแน่นอนฮะ ไม่เหลือ อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้าง ข้างหน้ากันนะครับ พอดีจองในส่วนของ เอ่อติดทะเลไม่ทันนะฮะ เต็มก่อน นะครับ วิวทะเล วิวทะเล ระหว่างที่เปิดดูดูพอสกระโดดไปก่อนนะ ครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ โอ้โห วิว วิวก็ ภูเขาแทน ไม่มีทะเล โอ้ ทะเลอยู่ฝั่งนู้น พอสทะเลอยู่ฝั่งนู้น นี่ ทะเลอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เป็นไงชอบไหม
โอ้
ชอบไหม
ทะเลเหรอ
ใช่ เดี๋ยวก็ค่อยไปฮะทะเล
สาวว่ายน้ำ สาวว่ายน้ำนะพัดไม่รู้
โหจะไปดูสระว่ายน้ำ เออ ไปถ่าย คลิป อี พี ที่สองที่สระว่ายน้ำครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน นะฮะ ไปเข้าไป เย้
ไม่เห็น ทุกคน
คือสไตล์เหมือนกับอ่า คอนโดเลยนะฮะ อันนี้เท่าไหร่นะ สามสิบสี่ โอ้สามสิบสี่ตาราง วานะครับ ก็กว้าง สะใจ เป็นที่น่าสนใจของน้องลุงใช่ไหม อ่านางแบบ นางแบบไม่ทำงานแล้วตอนนี้ นางแบบรีวิวไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อ่ะพอส bye bye หน่อย พอส bye bye หน่อย เฮ้ยเบื่อพอส